สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ ของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับหมอโต๊ดก็ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนและทุกการติดตามให้กับช่องหมอโต๊ดนะครับ พลังงานไพ่เนี้ยในวันเนี้ยหมอโต๊ดจะมาคลิปพลังงานในไพ่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ในความรู้สึกของคุณในตอนนี้ว่าคุณเป็นยังไง และความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณเป็นเช่นไรนะอะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยเกื้อกูล คอยสนับสนุน คอยทุ่มเทให้กับคนที่เรารักนะ เมื่อเหมือนกับการที่เราเป็นฝ่ายที่ดูแลและห่วงใยกับความรักที่เรามอบให้ใครสักคนหนึ่ง ในความรู้สึกที่เอาใจใส่ กับการที่เราจะมอบหัวใจให้กับใครสักคนหนึ่ง เราอยากได้รับกับคนที่เห็นคุณค่า แคร์กับความรู้สึกรักเราในความรู้สึกในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ในสี่เหรียญ สี่เหรียญคือการกลับมากอดกับความรู้สึกหรือการกลับมานิ่ง ในวันที่คุณนิ่ง ในวันที่คุณหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่ง ในวันที่เราอาจจะ ในวันที่เรากลับมาเหมือนโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองซะมากกว่าในตอนนี้มีพลังงานไพ่คนที่กำลังเหน็บหนาว คนที่กำลังอ้างว้าง หรือเป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้มีคนที่กำลังเสียใจ มีคนที่กำลังเสียดายในวันที่ไม่มีคุณนะ มันเหมือนความรู้สึกที่มันเขาเสียใจอยู่ในตอนนี้นะครับ เป็นพลังงานไพ่สี่ สี่ถ้วยนี่คือพลังงานไพ่ความที่ในทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความที่ไม่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปนะ มันมีทั้งความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ การยอมรับกับความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณหรืออดีตที่ผ่านไปแล้ว มันก็คงกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ หรือคุณเป็นฝ่ายที่กำลังสร้างปัจจุบันให้เป็นอดีตแห่งความทรงจำที่ดีของคุณในตอนนี้นะครับ เป็นพลังงานไพ่เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยคือพลังงานไพ่โอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ เส้นทางใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ความฝันและความหวังที่เราอยากที่จะเป็นในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราตั้งใจ มีความฝันและมีความหวังมากมาย สิ่งที่ยังค้างคาใจที่ยังไม่ได้ลงมือทำ หรือมีคนที่กำลังคิดถึงความฝัน คิดถึงความหวัง ที่คุณกับเขาเคยร่วมความฝัน เคยร่วมความหวังด้วยกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Eight of Pentacles Eight of Pentacles นี่คือการเริ่มต้นสิ่งดีๆ โชคดีๆ โอกาสดีๆ ที่กำลังเข้ามา หรือคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว สิ่งดีๆ ที่คุณอาจจะอยู่กับคนที่เรารัก เราอยากมอบสิ่งดีๆ ให้กับคนที่เรารัก ในตอนเนี้ยมีคนที่กำลังคิดถึงสิ่งดีๆ ที่มีคุณในวันนั้นนะ มีพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดเขาไม่ขาด มันเหมือนมีความรู้สึกที่ผูกพัน จิตใจที่ผูกมัด ความคิดถึงกำลังเดินทางมาหาคุณ เป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึง เป็นฝ่ายเขาที่ตัดเท่าไหร่ก็ตัดคุณไม่ขาดนะ มันเหมือนคุณอยู่ในที่ของคุณเอง มันเหมือนคุณอยู่ในที่เดิมของคุณ แต่เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและรู้สึกถึงความ รักที่คุณเคยมอบให้เขา มีคนที่รู้แล้วว่าความรู้สึกลึกๆของเขา เขารักคุณมากแค่ไหน Queen of Swords ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความเป็นผู้นำในตัวคุณนะ คุณเป็นคนที่ผ่านอุปสรรคมาเยอะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ คุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหา โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่า โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า เป็นพลังงานไพ่ความนิ่งของคุณในตอนเนี้ย คุณอาจจะความรู้สึกของคุณอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว คุณอาจจะเปลี่ยนไปกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา ตอนเนี้ยตอนที่เขาจะวนกลับมาหรือก่อนการที่เขาจะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณ ขอเปลี่ยนแปลง ขอปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่คุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกของคุณเองว่า คุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่า คุณยังแคร์เขาอยู่ไหม ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่อีกมือหนึ่งก็อยากที่จะให้โอกาส อีกมือก็อยากที่จะตัดกับสิ่งที่เคย ทำผิดซ้ำๆซากๆกับสิ่งที่ผ่านมานะ มันยังมีพลังงานไพ่วนเวียนอยู่กันอยู่ ยังตัดกันไม่ขาดเป็นพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญ การเฝ้ารอการรอคอย มันเหมือนกับการเวลาเนิ่นนานสักเพียงใด ก็ยังมีคนที่ยังเฝ้ารอ เฝ้ามอง คนคนหนึ่งอยู่นะ มันเหมือนคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ทุกเรื่องราว ในตอนนี้ของเขาด้วยนะ มีพลังงานไพ่สิบไม้เท้า สิบไม้เท้าคือการแบกภาระความรับผิดชอบชาวธาตุไฟนี่มีพลังงานไพ่การแบกภาระความรับผิดชอบ เป็นคนที่เป็นความเป็นผู้นำครอบครัวนะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูง เป็นคนที่ขยันในเรื่องการงานของคุณนะ Eight of Wands ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ด้วยตัวของคุณเอง หรือโอกาสที่จะมีใครสักคนหนึ่งกลับมาเริ่มต้นกับคุณ คุณอาจจะคิดทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมา ว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่เจ็บปวด เป็นฝ่ายเราที่เสียใจ จะเป็นฝ่ายเขาในตอนเนี้ยที่กำลังเจ็บปวด ที่กำลังโหยหา ที่กำลังทุกข์ทรมานใจ อยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มันเหมือนเวลาที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ในขณะนี้ ก็มีคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ เหมือนกัน อ่า มีพลังงานไพ่ใน การที่ปลดปล่อยพลังงานของคุณออกมา ความรู้สึก ความนึกคิด สิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณอยากเป็น สิ่งที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณนะ เป็นพลังงานไพ่ พูดคำว่า รัก ความรักแห่งความรักอีกครั้งหนึ่ง ความคิดถึงที่มีให้กับใครสักคนหนึ่งนะ เอ่อ มีพลังงานไพ่ใน ใน แอนจิตนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยเป็นไพ่ของการปกป้องการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณใต้สำนึกในตัวของคุณเองการเห็นสัจธรรมที่แท้จริงในความรู้สึกของเราทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความพลัดพรากแต่การที่คนคนหนึ่งรู้ถึงความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่รู้แล้วว่าความพลัดพรากเป็นยังไงความผิดหวังเป็นยังไงความเสียใจเป็นยังไงหรือเป็นพลังงานไพ่ความนิ่งหรือการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่สิบใบคนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมนะในวันที่อยู่ด้วยกันกับไม่เคยแคร์ในสิ่งที่เราเคยทำดีๆให้ในในวันที่ไม่อยู่ด้วยกันในวันที่ห่างกันไปกลับคิดถึงวันสิ่งดีๆที่มีให้แก่กันนะเป็นพลังงานไพ่ชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่อยู่ในความรัก ในความสัมพันธ์คนที่เกิดวันศุกร์ด้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีคนที่อาจจะเจ็บปวดหรือการที่เขามีปัญหาในเรื่องการเงินในตอนนี้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยจัดระเบียบวางแบบแผนในเรื่องการเงินให้กับเขาคนนั้นก็ได้การเฝ้ารอการรอคอยหรือมีคนที่รอคอยโอกาสรอคอยจังหวะที่กลับมาพบเจอกับคุณมีคนที่อยากแก้ไขกับสิ่งที่เขาทำกับอดีตที่ผ่านมาเป็นไพ่ของโชคดีสิ่งดีๆโอกาสดีๆในวันนั้นที่กลับมาเห็นคุณค่าในวันนี้นะขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟก่อนนะครับ มีไพ่ของ Eight of Cups เป็นไพ่ของ ความรักที่เติมเต็มความรักที่ผูกพันมีคนที่อดีตที่ผ่านมา กำลังเริ่มคิดทบทวนบางอย่างในตัวของเขาเองว่ากับความรักที่คุณเคยมอบให้เขาในวันนั้นคือความรักที่จริงใจคือความรักที่อบอุ่นในตอนเนี้ยมีคนที่กำลังรู้นะว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดไว้กับคุณเยอะเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดไว้กับคุณมากคุณน่ะจะเป็นฝ่ายที่ไม่เหมือนเดิมแล้วในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นคนที่อ่านใจคุณไม่ออกอ่านความคิดของคุณไม่ออกเขาไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ว่ายังรักเขาอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ The Moon The Moon ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความคิดถึงมีคนที่คิดถึงคุณหนักมากมีคนที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณในวันนั้นนะมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้ามีคนที่อยากบอกกับความรู้สึกของเขาในตอนนี้ว่ากับกับความรู้สึกในตอนเนี้ยของคนคนหนึ่งที่เขาเคยจากคุณไปหรือในวันที่ห่างกันไปมีคนที่รู้สึกถึงความ รักในหัวใจของเขาว่าเขาอะรักคุณมากแค่ไหนว่าเขาอะผูกพันกับคุณมากแค่ไหนว่าเขาอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง The The World คือการเรียนรู้ ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้หรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่มามันมีข้อเปรียบเทียบมันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขา ว่ากับสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มาเนี่ยเป็นการเรียนรู้ กับสิ่งที่เขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้แคร์เขาไม่ได้สนใจเขาไม่เหมือนตอนที่อยู่คุณคุณแคร์เขาทุกๆอย่างคุณจริงใจกับเขาคุณชัดเจนกับเขาแต่กับสิ่งที่เขาทำไว้กับเรามันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกผิดในตอนนี้นะมันเหมือนกับการที่จะวนกลับจะหวนคืนอีกครั้งหนึ่งในวันที่สิ้นสุดอยากกลับมาเริ่มต้นคุณยังอยากจะเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาอีกหรือเปล่าในตอนเนี้ยมันเหมือนความรู้สึกของเขาจากวนกลับมาอยากเป็นอนาคตอยากทำเพื่อคุณอยากพูดถึงเรื่องอนาคตอยากมีเงินเก็บอยากมีทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังหันกลับมามองคนที่ถอยห่างจากเขาไปคนที่ไม่ หันมามองเขาอีกในวันนี้นะเหมือนเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะได้ใจคุณเหมือนเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ห้า ห้าไม้เท้าห้าไม้เท้าคือพลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจหรือเขาเป็นฝ่ายที่ดึงบุคคลที่สามเอาปัญหาเข้ามาวุ่นวายในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขามันเหมือนปัญหาในตอนนี้เขากำลังแก้ไขกับปัญหาสิ่งที่คนอื่นเข้ามาวุ่นวายในเรื่องความเป็นครอบครัวของตัวของคุณและเขาก็ได้นะ Queen of Swords คือพลังงานไพ่คนที่มีความนิ่งในตอนนี้ของคุณหรือเป็นฝ่ายคุณที่กำลังดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กำลังร้อนใจคนคนหนึ่งที่กำลังร้อนรนคนคนหนึ่งที่กำลัง เหมือนเปลวไฟแห่งความรุ่มร้อน เขาขาดคุณไม่ได้นะในตอนเนี้ยเหมือนเขาขาดคุณไม่ได้เขาอาจจะทำทุกวิถีทางที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสขอพูดคุยขอการเคลียร์ใจแต่ในตอนเนี้ยเขาจะใช้ความรู้สึกของเขาพูดกับความรู้สึกในตอนนี้ว่าเขาแคร์คุณมากว่าเขารักคุณมากเขาอยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณเป็นความมั่นคงด้วยกันนะมีพลังงานไพ่เก้าถ้วยเก้าถ้วยคือความ ที่เหมือนคุณน่ะคือถ้วยแห่งความรู้สึกคนที่เคยเติมเต็มให้กับเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขาดถ้วยแห่งความรู้สึก ถ้วยใบนี้ไปนะถ้วยแห่งความรักนะครับเป็นพลังงานไพ่ความรักที่ผูกพันความรักที่เติมเต็มความรักที่ห่วงใยความรักที่พัดพรากกันไปในในทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีคนที่รู้แล้วว่าความพลัดพรากแห่งความรู้สึกเป็นเช่นไรมีคนที่กำลังคิดถึงหรือตอนเนี้ยเขาอาจจะไม่มีหน้าที่จะกลับเข้ามาหาคุณหรือเขาดูอารมณ์คุณหรือเขาดูจังหวะและโอกาสแห่งความรักกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป็นไพ่แห่งการเฝ้ารอการเฝ้ามองการดูถึงสถานการณ์ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญคนที่มีความมั่นใจในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องการเงินนะมีพลังงานไพ่ในเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยคิดถึงความฝันนะคิดถึงความหวังมีคนที่อยากกลับมาร่วมความฝันอยากกลับมาร่วมความหวังกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่สิบไม้สิบถ้วยสิบถ้วยคือพลังงานไพ่ความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวคนที่อบอุ่นคนที่รักกันจริงเขาจะแคร์กับความรู้สึกคนที่รักกันจริงเขาจะไม่ใช้คำพูดทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันคนที่รักกันจริงในตอนเนี้ยมันเหมือนกับความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่กลับมาคิดว่าใครคือคนที่คือคู่เขาว่าใครคือคนที่ผูกพันกับเขาในวันเนี้ยมีคนที่ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดในความรู้สึกในตอนนี้ของเขายิ่งตัดยิ่งเจ็บยิ่งเจ็บยิ่งผูกพันนะเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกในตอนเนี้ยเออมีพลังงานไพ่ใน Eight of Wands เก้าเหรียญความสดใสโสดสวยรวยรอในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องรอยยิ้มของคุณนะเป็นคนที่มีสิ่งดีๆที่เข้ามาเป็นคนที่มีความรู้สึกใหม่ๆในตอนนี้ของคุณนะในในในวันที่เรารอเขาเขากลับไม่เคยกลับมาในวันที่เราเลือกที่จะเดินหน้ามีคนที่อยากวนมีคนที่อยากหวนมีคนที่อยากกลับมาชัดเจนกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองนะเทปัญหากระสายน้ำไปแล้วคุณเป็นคนที่มีความ ที่มีเสน่ห์นะเป็นคนที่เป็นราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่มีแบบแผนเป็นของตัวเองเป็นคนที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือมีคนที่มองคุณอยู่ในตอนนี้นะอันที่เป็นคนที่มองคุณอยู่แอบมองคุณอยู่แอบสืบส่องคุณอยู่หรือเป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่กำลังโหยหากับคนที่เคยเริ่มกันหรือมีคนที่อยากให้คุณศรัทธาในเรื่องความรักที่เขาจะมอบความรักให้กับคุณนะเป็นพลังงานไพ่การติดต่อการทักทาย Page of Wands คือพลังงานไพ่การติดต่อการทักทายการเริ่มต้นหรือเขาเป็นฝ่ายที่ส่งข้อความมาง้อคุณแต่เหมือนคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่โกรธเขาเหมือนเป็นฝ่ายคุณที่เหมือนเหมือนนิ่งอยู่ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังว้าวุ่นกังวลใจอยากให้คุณตอบแชทอยากให้คุณตอบกับความรู้สึกในตอนเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาให้คำมั่นคำสัญญาความผูกพันความผูกมัดในตอนเนี้ยในความพัดภาคทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีพบมีเจอมีจากมีลาแต่ในวันเนี้ยเขาไม่อยากจากคุณไปไหนเขาอยากอยู่ด้วยกับคุณเขาอยากทำทุกๆวันที่พบเจอกับคุณให้ดีที่สุดนะอ่า ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบัน ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับว่า ความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเป็นเช่นไรนะครับความรู้สึกในปัจจุบันอ่า มีไพ่ของ Eight of Cups นะ โอกาสการเริ่มต้น เขาอยากกลับมาถือความรู้สึก เขาอยากได้หัวใจของคุณ เขาอยากเห็นเห็นในวันที่คุณกับเขาได้พบเจอกันแล้ว มองตาแล้วรู้ใจ มองตาแล้วเข้าใจ มองตาแล้วเห็นกับความรู้สึกว่ารักกันมากแค่ไหน ในวันที่มาพบเจอกัน ในวันที่เรากับเขาจะทำด้วยกัน ในวันเวลาที่เรากับเขาจะสร้างอนาคตร่วมกัน Wheel of Fortune โชคชะตาเปลี่ยน วันเวลาเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเรา หรือเป็นโอกาสหรือเป็นจังหวะที่วนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน มีคนที่อยากใช้วันเวลาร่วมกับคุณ มีคนที่อยากพบเจอกับคุณในทุกๆวัน มีคนที่อยากก้าวก้าวไปในเส้นทางเดินที่มีคุณในวันข้างหน้า ในวันปัจจุบันที่คุณกับเขาได้ก้าวเดินไปด้วยกัน เป็นประสบการณ์ดีๆ เป็นพลังงานไพ่การที่คุณจะมีเรื่องราวดีๆ และเรื่องราวดีๆ ที่คุณมีเขาจะเป็นความรักและความผูกพันที่คุณมีร่วมกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความอึดอัด ความว้าวุ่น ความไม่สบายใจ มีคนที่กำลังอึดอัด มีคนที่กำลังปกปิดกับความรู้สึกเสียใจของเขาคนนั้น ภายนอกก็อาจจะดูไม่มีอะไรนะ ภายนอกก็อาจจะดูเป็นคนที่เข้มแข็ง คนที่แข็งแกร่ง คนที่ปากแข็ง แต่ความรู้สึก มันไปแล้วในตอนนี้ของเขานะ ความรู้สึกที่เหมือนน้ำตาตกในในตอนนี้ ของเขา ความรู้สึกที่มันทุกข์และเศร้าเสียใจในวันที่ขาดคุณไป เขาก็ยังตัดคุณไม่ขาดเหมือนกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ ใน Knight of Pentacles เป็นไพ่แห่งการรอคอย เขาก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร แต่เขารู้ว่าวันเนี้ย เขาอยากอยู่ร่วมกับคุณในทุกๆวันที่เป็นวันนี้ระหว่างคุณกับเขานะมีพลังงานไพ่สามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ หรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับมาขอโทษกับสิ่งที่เขาดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดกับคำพูดคำจาที่เขาใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Sun The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จเป็นพลังงานไพ่ดาวอาทิตย์ คนที่มีพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์ความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณนะ เป็นพลังงานไพ่หรือเป็นพลังงานไพ่การที่เขาอยากกลับมา พบกับไออุ่น พบกับความรู้สึกที่เป็นคู่กัน พบกับสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่มีคุณนะ เป็นพลังงานไพ่โอกาสการเริ่มต้นเก้าเหรียญ เป็นไพ่ของ The Fool The Fool นี่คือพลังงานไพ่ในวันที่ขาดคุณไปเนี่ยเหมือนเขาไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขา เขาอยากกลับมามีเป้าหมายมีแบบแผนร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่การที่กลับมาเห็นรอยยิ้มของคนที่เรารัก อยากพูดคำว่ารักอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป ความเจ็บปวดครั้งเนี้ยมันเหมือนความเจ็บปวดที่เขาพูดว่ารักคุณไม่ได้อีกแล้ว โชคชะตาพาไปวันเวลาพามา เหมือนโชคชะตาที่เขา มันมันเหมือนโชคชะตาและหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่จัตติกจัตติกเป็นพลังงานไพ่คำมั่นคำสัญญานะทุกคนมีคำสัญญาอาจจะเป็นพลังงานไพ่คำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดจากอดีตที่ผ่านมามันยังอยู่ในความรู้สึกของเขาที่เขาเป็นฝ่ายที่ผิดคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นอยากกลับมาสัญญาใหม่ในวันนี้เป็นไพ่แห่งการที่รักความยุติธรรมในตัวของคุณเองคุณอยากได้รับความยุติธรรมความเท่าเทียมทุกสิ่งทุกอย่างสัญญาที่เปลี่ยนไปสัญญาที่แปรเปลี่ยนสัญญาที่ผูกพันสัญญาที่ผูกมัดทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการที่คุณกับเขากำหนดในสัญญาและคำผูกพันหรือคุณกับเขาเคยมีสัญญาจากอดีตชาติร่วมกันมาที่ยังตัดกันไม่ขาดคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันในในโชคชะตาเนี่ยเราอาจจะเป็นการที่เข้ามาแล้ววันวันที่เราพบเจอกันคอยสนับสนุนคอยเกื้อกูลคอยรักกันไว้ในวันที่ห่างไกลกันเวลาที่จากกันจะไม่ได้เสียใจว่าเราทำดีที่สุดแล้วในวันนั้นที่เราทำเพื่อใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นค่าในวันนั้นจะกลับมาเห็นค่าในวันนี้ที่ทุกๆอย่างมันต้องจากหรือต้องจบกันออกไปนะมีพลังงานไพ่หก หกถ้วยหกถ้วยคือพลังงานไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานไพ่ วันที่ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณกับเขาอาจจะได้มีการพูดคุยมีการพูดคุยถึงเรื่องอดีตกันหรือการที่คุณคุยกับเขาเรื่องอนาคตหรือคุณกับคุยกับเขาในเรื่องปัจจุบันการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งการเคลียร์ใจนะมีพลังงานไพ่ความเป็นครอบเป็นครัวความทุ่มเทการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในวันที่คุณเดินจากในวันที่คุณถอยไปมีคนที่กำลังโหยหามีคนที่กำลังคิดถึงมีคนที่จะก้าวเดินตามคุณนะก้าวเดินตามหาความรู้สึกของเขาที่ขาดหายไปคนที่เคยผูกพันคนที่เคยดูแลคนที่เคยห่วงใยเขาที่ดีที่สุด King of Cup เป็นพลังงานพ่อพ่อไม้แม่ไม้นะครับเป็นพลังงานไพ่การกลับมา take care คอยดูแลคอยเอาใจใส่เป็นพลังงานไพ่การดูแลและความห่วงใยคนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานไพ่การที่เขาจะกลับมาเอาใจใส่คุณแคร์คุณมากขึ้นแคร์กับความรู้สึกของคุณในตอนนี้ค่ะอ่าขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำ มีไพ่ของแปดไม้เท้านะแปดไม้เท้าคือการพูดการคุยการติดต่อการเคลียร์ใจในวันนี้เขาจะไขว่คว้าในวันนี้เขาจะเอื้อมทุกเส้นทางเดินและโอกาสที่คุณให้กับเขานะเขาจะสร้างอนาคตเหมือนเขากำลังพิสูจน์ในตัวเขาเองว่าเขาสามารถดูแลคุณได้หรือการที่เขากำลังทำงานทุ่มเทกับเรื่องงานเพื่ออนาคตความมั่นคงในเรื่องการงานทรัพย์สินเงินทอง ต่างๆของเขานะความหวังในเรื่องอนาคตนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณเดินในทุกๆก้าวเขาอยากพบเจอคุณในทุกเส้นทางเดินแห่งความประสบความสำเร็จร่วมกันเขาอยากใช้ทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งคนที่เคยเคียงข้างคนที่เคยเคียงคู่อยากกลับมาเริ่มต้นเดอะซันความสุขความสำเร็จความสมหวังนะมีคนที่ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้กาลเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดหรือการเวลาผ่านไปสักเท่าใดมีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้นะเหมือนเขาเนี่ยก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้นะมีพลังงานไพ่ในสิ่งที่ผ่านมาในสิ่งที่การเรียนรู้การที่มีพลังงานไพ่การที่มีในออกมาเนี่ยเป็นพลังงานไพ่ในในการรอคอยของคุณเนี่ยเป็นไพ่แห่งการที่ในวันที่เรารอเขาอาจจะไม่กลับมาในวันที่เราเลือกที่จะเดินหน้าหรือในวันที่เราเลือกที่จะเดินหรือปล่อยทุกๆอย่างไปจะมีคนที่กลับมา ก็ได้นะเออมีพลังงานไพ่ในห้าไม้เท้าปัญหาความขัดแย้งหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนถ้ากลับเข้ามาแล้วเหมือนเราอยากได้รับความเท่าเทียมนะอยากได้รับความจริงใจกลับเข้ามาแล้วถ้าทำร้ายจิตใจกันอีกไม่ต้องกลับมานะมันเหมือนกับความรู้สึกที่เราอาจจะอยากพูดกับเขานะในความรู้สึกในตอนเนี้ยมันเหมือนความชัดเจนข้อตกลงคำผูกมัดอยากกลับมาใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกับเราเนี่ยเหมือนกับการที่เราจะมีประสบการณ์ร่วมกันไปเนี่ยเราต้องแคร์กันเราต้องเห็นคุณค่ากันทุกเส้นทางเดินมันไม่ง่ายทุกความรู้สึกมันไม่ใช่ในวันเนี้ยเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกำลังตัดใจแต่ในวันที่เราตัดใจมีคนที่วนมีคนที่เข้ามาในชีวิตเราแต่เราจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวคุณเองการกำหนดในโชคชะตาและวันเวลานะครับของพลังงานในของชาวธาตุไฟนะอาหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ